นี่คือวิทยาศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อน ดรอลิซาเบธ แบล็กเบิร์นนะคะ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล เขาพบว่าพลังงานลบจากความเครียด สามารถเร่งให้เซลล์ของคุณแก่ขึ้น สิบ ปีค่ะ เทโลเมียร์คือปุ่มสวิตช์ของอายุเซลล์ค่ะ มันสั้นลงเท่ากับคุณกำลังแก่และเสื่อมถอยลงทุกวัน แต่ถ้ามันยืดออกร่างกายคุณย้อนวัยได้ค่ะ ความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณ คุณไม่ได้แก่เพราะอายุค่ะ แต่แก่เพราะพลังงานของคุณน่ะเสื่อมลงค่ะ คุณไม่ได้ป่วยเพราะกรรมพันธุ์ค่ะ แต่ป่วยเพราะจิตใต้สำนึกของคุณกำลังโปรแกรมผิดพลาดค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องดูแก่ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่แก้ไขตอนนี้ ร่างกายของคุณจะเสื่อมลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หยุดทำลายเทโลเมียร์ของตัวเองก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ถ้าคุณยังเครียด คิดลบ วิตกกังวล ถ้าคุณยังนอนไม่พอ นอนไม่ลึก สมองไม่ได้พัก ถ้าคุณยังปล่อยให้พลังงานลบควบคุมความคิด ร่างกายของคุณกำลังพังลงทุกวันค่ะ วิธีเดียวค่ะ ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถย้อนวัยเซลล์ได้จริงๆนะคะ ก็คือปลดปล่อยพลังงานลบที่สะสมมานานออกไปซะ เพราะความเครียดคือศัตรูตัวร้ายของเทโลเมียร์ค่ะ ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ค่ะ ล้างความคิดลบ เติมพลังความสุขค่ะ กระตุ้นคลื่นสมองค่ะ เทตา เดลต้า ผ่านการนอนลึกค่ะ เพราะนี่คือเวลาที่ร่างกายย้อนวัยในระดับเซลล์ค่ะ และ Max Sleep ถูกออกแบบมาเพื่อทำสิ่งนี้ค่ะ Max Sleep ไม่ใช่แค่วิตามินช่วยนอนนะคะ แต่มันคือกุญแจปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ Max Sleep กระตุ้นเทตาและเดลต้าเวฟค่ะ ให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะฟื้นฟูที่แท้จริงค่ะ ช่วยล้างพลังงานลบที่ทำลายเซลล์ค่ะ คืนสมดุลให้กับร่างกายค่ะ ทำให้ hologram brain ทำงานเต็มที่ ลบโปรแกรมลบ และตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อความแข็งแรงค่ะ ถ้าคุณไม่แก้ไขตอนนี้ เซลล์ของคุณจะเสื่อมลงเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะไม่มีทางย้อนกลับไปได้นะคะ ถ้าปล่อยไว้นานเกินไป แต่คุณสามารถหยุดมันได้ตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะ โดยการนอนให้ลึกค่ะ ใช้ตัวช่วยที่ถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วนะคะ
Max Sleep นอนลึกตื่น fresh โปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่ง กระปุก แปดร้อยเก้าสิบ บาท สอง แถม หนึ่ง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สี่ แถม สอง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท และ หก แถม สี่ หกพันเก้าร้อย บาท สั่งซื้อ Max Sleep ตอนนี้พิมพ์สนใจหรือทักข้อความหรือทักไปที่ ไลน์ แอด แอท อี เอ็ม พี หนึ่ง